สวัสดีครับทุกคนนุชาเองนะครับ ในวันนี้นะครับนุชาก็อยากจะมาพูดถึงการดูแลผิวหน้าในตอนเช้าสำหรับใครที่ไปทำเลเซอร์รักษาหลุมสิว ไปกดสิวมาหรือว่าเลเซอร์นะครับที่เกี่ยวกับการดูแลผิวอะไรต่างๆ แน่นอนค่ะว่าในช่วงนี้เรามักจะมีอาการผิวระคายเคือง ผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบาง หรือว่ามีปัญหาเรื่องผิวไวแสง เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเลเซอร์มันจะไปทำลายผิวชั้นบนนะครับแล้วก็ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของเราเนี่ยให้เกิดการฟูขึ้นมา แล้วก็ทำให้หลุมสิวที่เราเนี่ยเป็นลึกๆนะครับให้ตื้นขึ้นมาเรียบเนียนได้ ซึ่งตอนนี้นะครับนุชาก็เพิ่งไปทำเลเซอร์มา วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ แล้วก็หลายๆคนสงสัยแน่นอนครับว่าช่วงที่เราไปทำมาเนี่ยเราจะต้องล้างหน้ายังไง ดูแลครีมยังไง ใช้กันแดดอะไรในตอนเช้านะครับ จัดให้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับนุชาแนะนำนิดนึงก็คือ ตอนนี้นุชาก็เพิ่งตื่นนะครับเราก็อยากจะมาสาธิตให้ทุกคนดูเลยก็คือเราจะสวมตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นง่าย ๆนะครับ คือหลายๆคนเนี่ยมีความเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเวลาที่เราล้างหน้าเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องล้างมือ บางคนก็ใช้ตัวโฟมล้างหน้าหรือว่า cleansing อะไรต่างๆเนี่ยกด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 ใส่มือไปเลยใช่ไหมครับเราก็ล้างออกไปเลย ทีนี้หลายๆคนทราบไหมครับว่าแบคทีเรีย หรือว่าจุลินทรีย์อะไรต่างๆ หรือว่าเชื้อไวรัสอะไรต่างๆ ที่เราสัมผัสตามประตูตามพื้นตามอะไรก็ตามแต่หรือว่าหยิบจับสิ่งของโทรศัพท์เนี่ยมือของเรานะครับจะสะสมไปด้วยเชื้อโรค แล้วก็ไวรัสแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการอักเสบ หรืออาจจะทำให้สิวของเราเนี่ยเกิดอาการแย่ลงนะครับ ดังนั้นนุชาแนะนำเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราควรที่จะล้างมือของเราให้สะอาดก่อนนะครับโดยการบีบโฟมล้างมือนะครับ ใส่มือของเราแล้วก็ล้างมือของเราให้สะอาดนะครับ นี่นะล้างมือกันก่อน นี่นะครับล้างมือเสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะครับ พอเวลาที่เราล้างมือเสร็จแล้ว เราถึงจะสามารถเอามือของเรานะครับ ไปสัมผัสบริเวณผิวหน้าของเราแบบนี้อย่างปลอดภัยได้ แล้วก็มาขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คือการใช้โฟมล้างหน้า นี่เดี๋ยวนุชาจะมาพูดถึงโฟมล้างหน้าในช่วงที่เราเนี่ยเป็นสิวผิวแพ้ง่าย ผิวมัน หรือว่าผิวของเราเนี่ยผ่านการทำเลเซอร์อะไรก็ตามแต่ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวที่นุชาชอบมาก แล้วก็เป็นตัวที่นุชาใช้มานานหลายเดือนแล้วนะครับ คือตัวนี้มีความพิเศษคือผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังเฉพาะทาง แล้วก็ทำการวิจัยมานานมากเลยนะครับ นั่นก็คือตัวนี้หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นหรือว่าคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ bindermax นะครับ เป็นตัว Gentle Barrier Cleansing Jelly นะครับ เป็นหลอดขาวๆ นี่แบบนี้นะครับ นี่ ซึ่งตัว Bidermax Gentle Barrier Cleansing Jelly ตัวนี้นะครับ Gentle ก็คืออ่อนโยน Barrier ก็คือเกราะคุ้มกันผิว แล้วก็ Cleansing Jelly ก็คือลักษณะของเจลทำความสะอาดผิวหน้า ซึ่งตัวนี้มีคุณสมบัติอะไรนะครับ ตัวนี้จะมีค่า pH อยู่ที่ 5.5 ถึง 6 ซึ่งสารสกัดที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยจะเป็นสารสกัดที่ทำให้ชั้น Barrier หรือว่าเกราะคุ้มกันผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น แล้วก็เป็นมิตรต่อผิวของเรานะครับ โดยการไม่ทำลายแบคทีเรียที่ดีบนผิวของเราเนี่ยให้ชะล้างออกไป ซึ่งมันแตกต่างกับตัวล้างหน้าตามท้องตลาดยังไง คือตามท้องตลาดเนี่ยมักจะมีสารที่เรียกว่าอาจจะเป็นฆ่าเชื้อแบคทีเรียกำจัดเชื้ออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับ พอเวลาที่เราใช้ไปกับหน้าของเราเนี่ยแล้วเราล้างออกไปเลย จะทำให้ผิวของเรานะครับที่เรียกว่า skin microbiome หรือว่าเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีบนผิวของเราเนี่ยตายไปหมดเลยทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดอาการแย่ลงได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับยังมีตัวสารสกัดจากธรรมชาติที่ประกอบไปด้วยโปรวิตามิน B5 นะครับที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น เป็นมิตรต่อผิวของเรานะครับแล้วก็ยังสามารถทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นได้ ลดความมันปรับสมดุลความมันบนผิวของเราเนี่ยให้มัน balance นะครับโอเค ให้ทุกคนดูนิดนึงเนื้อสัมผัสนะครับจะเป็นลักษณะของเจลแบบนี้กดนี่นะครับก็จะเป็นลักษณะของเจลแบบนี้พอเวลาที่เรากดไปนะครับ นี่นะ จะเป็นเจลแบบนี้นะครับ เจลใสๆแบบนี้ เป็นเยลลี่นะครับแล้วก็เป็นกลิ่นของเปเปอร์มินต์นะครับ อย่างที่บอกไปตัวนี้นะครับ มีสารสกัดจากธรรมชาติ แล้วก็เปเปอร์มินต์คือตามตำรับคือ 1% นะครับ ตามผลวิจัยเลยเปเปอร์มินต์เนี่ย peppermint oil สามารถช่วยลดเชื้อแบคทีเรียที่ไม่เป็นมิตรต่อผิวอ่ะให้หายไปได้นะครับ หรือว่าลดจำนวนลงอ่ะให้มันลดลงมากๆ เพื่อที่จะไม่ทำลายผิวของเราเนี่ยให้เสื่อมลงได้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ อยากจะบอกว่าตัวนี้สามารถทาลงบนผิวได้เลย หรือว่า clean บนผิวแบบนี้ได้เลยนะ แบบบางคนแบบไม่อยากใช้ cleansing อะไรเงี้ยในตอนเช้านะครับ สามารถ peel ๆแบบนี้ได้เลยนะ แล้วก็นวดคราบไขมันอะไรต่างๆ หน้าของนุชาก็จะแบบดิบนิดนึงนุชาจะผสมน้ำนิดนึง ตัวนี้นะครับก็จะมีลักษณะของฟองที่ นุ่มๆ เห็นไหมผสมน้ำนิดเดียวก็จะเป็นลักษณะของฟองที่ไม่มากเท่าไหร่นี่นะครับก็ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวอยู่หรือว่าสิวขึ้นง่ายนะครับสามารถล้างตามแนวโพรงขนได้เลยแต่ถ้าจมูกนะครับนุชาแนะนำให้วนๆแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าบางคนมีปัญหาเรื่องสิวเซียนเยอะอะไรเงี้ยเนาะ นี่เห็นไหมอันนี้ไปทำเลเซอร์มาเมื่อกี้ลืมให้ดูเลย แต่ทุกคนจะได้ดูคลิปต่อๆไปที่นุชารีวิวอันนี้มันก็จะเป็นลักษณะของรอยใช่ไหมล้างตรงคิ้วสักหน่อยสิ ล้างตรงคอด้วยค่ะทุกคนอันนี้ตอนเช้านะครับสาธิตเดี๋ยวจะไปตลาดไปทำบุญสักหน่อยตักบาตรอะไรเงี้ยกลับมาสวดมนต์อะไรเงี้ยคือแบบไปทำเลเซอร์มาเห็นไหมหน้ามันบวมๆนิดนึงอ่ะนี่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการล้างหน้า นี่นะครับก็ล้างหน้าเนาะ นี่ครับหลังจากที่นุชานะครับล้างหน้าเสร็จแล้วนะครับนุชาแนะนำให้ทุกคนใช้กระดาษสำหรับเช็ดหน้านะครับไม่ควรที่จะใช้สำลีเป็นม้วนนะเพราะว่ามันจะทำให้เกิดอาการขุยติดหน้าได้นะครับนี่ให้ทุกคนซับแบบนี้ในตอนเช้า หลังจากที่เราล้างหน้าอาบน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการใช้สกินแคร์แล้วก็ใช้ครีมกันแดดแป้งฝุ่นในช่วงที่เราอยู่บ้านหรือว่าทำงานที่ออฟฟิศนะครับวันนี้นะครับนุชาก็ไม่ได้ไปไหนเพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับขั้นตอนแรกเลยที่นุชาจะใช้นะครับก็คือการใช้เซรั่มหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเซรั่มที่นุชาเลือกใช้ก็คือ bindermax Skin Barrier Face Serum ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเซรั่มที่สามารถเสริมชั้นผิวของเราให้เกิดความแข็งแรงเกิดขึ้นเพราะว่า Active ที่เขาใส่มานะครับจะเป็นตัวทำให้ Skin Barrier หรือว่าเกราะคุ้มกันผิวของเราเนี่ยจากที่อ่อนแอจากแสงแดดเลเซอร์มลภาวะความเครียดหรือว่าแม้กระทั่งใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องสิวผิวแพ้ง่ายนะครับตัว Skin Barrier เนี่ยจะเกิดการเสื่อมลงแล้วพอเวลาที่ Skin Barrier เกิดการเสื่อมลงทำให้อนุมูลอิสระอย่างเช่นแสงแดดฝุ่นควันแบคทีเรียทำให้เชื้อแบคทีเรียที่ไม่ดีนะครับกับผิวหรือว่าเชื้อ P. acne C. acne ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดสิวนะครับทำให้เกิดการเพิ่มจำนวนเพิ่มมากขึ้นดังนั้นการเสริมชั้นผิวในช่วงที่เราผิวแพ้ง่ายเป็นสิวทำเลเซอร์จึงเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากซึ่งความพิเศษแล้วก็เป็นจุดที่นุชาชอบมากของตัว bindermax Skin Barrier Face Serum ตัวนี้นะครับก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสสมานแผลเพราะว่าตัวนี้นะครับมีส่วนผสมของซิก้ามากกว่า 10% แล้วก็ยังมีส่วนผสมของเซรามายทรีนะครับที่สามารถทำให้ชั้นผิวของเรานะครับเกิดการแข็งแรงมากขึ้นนุชาก็จะหน้าบวมนิดนึงเพราะว่าตัดพังผืดไปด้วยนะครับนี่เราก็จะทาทั่วหน้าแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเนื้อเซรั่มที่บางเบาแล้วก็จะเป็นกลิ่นของมินมิ้น ก็คือเปเปอร์มินต์นั่นเองนะครับซึ่งเปเปอร์มินต์นะครับตามตำรับในงานวิจัยนะครับอย่างที่นุชาเคยบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าเปเปอร์มินต์นะครับจะสามารถช่วยลดจำนวนเชื้อ P. acne แล้วก็เชื้อแบคทีเรียจุลชีพอะไรต่างๆเนี่ยที่มันส่งผลทำให้ผิวของเราเกิดการแย่ลงให้มันสงบแล้วก็ลดการเกิดสิวลดการแดงของผิวอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดความผ่อนคลายเพิ่มมากขึ้นก็จะใช้ประมาณ2หยดถ้าใครรู้สึกว่าฉันต้องทาคอหรือเปล่าอันนี้นุชาจะทาคอด้วยเพราะว่านุชาทำเลเซอร์ตรงคอตรงนี้แล้วก็อยากให้คอกระจ่างใส นะครับนี่ ทาไป นะครับขอเพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่ากลัวผิวแห้งเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นเซรั่มที่บางเบาไม่ทำให้เกิดความมันเลยไม่มีส่วนผสมของน้ำมันที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการอุดตันดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างผิวมันมากตัวนี้นะครับสามารถ balance ผิวของเราเนี่ยให้มีความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็กระจ่างใสขึ้นได้เห็นไหมทุกคนเท่านี้นะครับก็จะสามารถทำให้ผิวของเราเนี่ยดู fresh ดูกระจ่างใสฟื้นฟูได้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับยังมีสารสกัดสำคัญอีกมากมายนะครับที่สามารถทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เราจะให้เซรั่มตัวนี้แห้งประมาณ5วินาทีแล้วกันนะครับ1 2 3 4 5นี่มันเริ่มซึมไปแล้วนะครับก็คือเห็นไหมมันจะชุ่มชื้นเลย นี่นะใครที่มีปัญหาเรื่องผิวมันนะครับนุชาผิวมันมากสามารถใช้ตัวนี้ได้แล้วก็ขั้นตอนต่อไปวันนี้คือไม่ได้ไปไหนนะครับก็จะใช้ครีมกันแดดอยู่บ้านนะครับก็จะใช้ตัวนี้ Bidermax Gentle Sunscreen SPF 50 PA 3+ ตัวนี้นะครับก็จะมีสารสกัดจากธรรมชาติเยอะแยะมากมายสารสกัดจากรากโสมนะครับที่สามารถต้านอนุมูลอิสระและยังมีตัวโคเอนไซม์ Q10 ซึ่งสามารถลดผลกระทบจากผิวนะครับต่อรังสีแสงแดดอะไรต่างๆได้สิ่งที่นุชาปลื้มใจในกันแดด Bidermax ตัวนี้นะครับก็คือมีไนอาซินามายถึง 5% คือตามตำรับการวิจัยแล้วนะครับไนอาซินามาย 5% ถึง 10% สามารถช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใส ลดเลือนจุดด่างดำทำให้แผลเป็นเนี่ยดูจางลงได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถปรับความสมดุลของต่อมไขมันหรือว่าความมันบนผิวของเราเนี่ยให้หน้ามันน้อยลงและตามผลงานวิจัยหลายฉบับมากมายที่เขาทดสอบกันนะครับที่นุชาเคยเปิดดูเนี่ยมีฉบับหนึ่งเขาบอกว่าไนอาซินามายหรือว่าวิตามิน B3 นะครับที่มีค่า pH ที่เหมาะสมนะครับก็คือความเป็นสมดุลกรดด่างนี่แหละเหมาะสมจะสามารถช่วยทำให้เชื้อ P. acne ลดจำนวนลงเมื่อเปรียบเทียบกับการใช้คลินดาไมซินนะครับหรือว่าตัวเจลแต้มสิวเฮ้ยมัน Amazing มากขนาดนั้นเลยนะครับนุชาก็จะใช้ตัวนี้นะครับในการทากันแดดตัวนี้นะครับก็จะเป็น SPF 50 PA 3+ ซึ่งตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันหรือว่าสารซิลิโคนอะไรต่างๆที่ทำให้เกิดการอุดตันผิวนะครับก็จะเป็นกลุ่มของ physical 100% อันนี้นุชาจะทาเยอะหน่อยปั๊มมาเยอะมากเห็นไหมมันก็จะขาวๆแบบนี้ความจริงมันจะเป็นสีแบบสีครีมนะทานิดเยอะนิดนึงเพราะว่าอยู่บ้านอ่ะมันก็จะต้องเจอหน้าต่างเจอแสงแดดตัวนี้นะครับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวมันมากแล้วก็แบบกังวลแล้วทาแล้วน่าจะวอกหรือเปล่าไม่วอกนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนดูเวลาที่เราทาไปสักพักนึงมันจะกลืนไปกับผิวหน้าเป็นนวัตกรรมที่ทาแล้ว matte ไปกับผิวเลยคือใครที่มีปัญหาเรื่องผิวคล้ำผิวไม่สม่ำเสมอผิวไม่กระจ่างใสแล้วอยากจะทาตัวกันแดดดีๆสักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่มีความมันเยิ้มเลยไม่หนึบผิวอะคือไม่เหนอะเลยนะครับมันจะแห้งไปในผิวเลยซึ่งตัวนี้นะครับมีสารกันแดดที่ทรงประสิทธิภาพก็คือไทเทเนียมไดออกไซด์ที่สามารถช่วยลดความมันบนผิวนะครับแล้วก็สามารถช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยลดความมันได้ตามงานวิจัยเลยนะครับเห็นไหม มันก็จะ matte ไปเลยไม่เป็นคราบด้วยนะครับทุกคน ทางที่เมื่อกี้เหมือนดูจะขาวมากใช่ไหม เวลาทาเห็นไหม หน้ากับคอ matte กันเลยนะครับปลื้มมากตัวนี้นะครับมีทั้งหมด 30 ml หรือว่า 30 กรัม ใช้ได้ประมาณ 1 เดือน ซึ่งพอเวลาที่เราใช้เนี่ยเมื่อกี้นุชาลืมให้ทุกคนดูก็คือนุชาเนี่ยจะใช้ประมาณ 1 เหรียญเหรียญ5หรือว่าเหรียญบาทก็ได้นะครับคือนุชาเนี่ยเป็นคนที่หน้าไม่ได้ใหญ่มากอะหน้าเล็กเห็นไหมหน้านี้เดียวก็จะใช้ประมาณเหรียญบาทนะครับตัวนี้ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่ทำให้เกิดการอุดตัน ดังนั้นใครที่ดูแลฝ้ากระจุดด่างดำทำเลเซอร์มานะครับสามารถใช้ตัวกันแดด bindermax Gentle Sunscreen SPF 50 ตัวนี้ได้ ตัวนี้นะครับยังผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังเฉพาะทาง แล้วก็ มีกลุ่มตัวอย่างกว่า 20 กว่าคนอะที่เขาใช้แล้วก็ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองดังนั้นนะครับใครที่ผิวแพ้ง่ายเป็นสิวนะครับสามารถใช้ได้เลยสำหรับตัวไอเทมอะไรต่างๆที่นุชาได้พูดถึงในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวนุชาจะแนบลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อที่ทุกคนจะได้ไปศึกษาแล้วก็เลือกใช้นะครับในช่วงที่เราเป็นสิวผิวแพ้ง่ายกันนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือการใช้แป้งฝุ่นคือหลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยทำไมอยู่บ้านมันต้องใช้แป้งฝุ่นด้วยหรอคือทำเลเซอร์มานะเอาจริงๆแล้วนะครับสามารถใช้แป้งฝุ่นได้แต่ถ้าใครกังวลนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะแต่นุชาเนี่ยต้องการทำให้ผิวหน้าของนุชาเนี่ยมันมีความมันน้อยลงในระหว่างวันนะครับช่วงที่เป็นสิวหรือไม่เป็นสิวสามารถใช้ได้หมดนะแต่ไม่ควรที่จะใช้ในช่วงกลางคืนแค่นั้นเองนะครับจะใช้ตัวนี้ในการทาผิวหน้าของเราไปเลยนะครับตบไป ก็จะเบลอผิวนิดนึง ขอความกรุณาช่วงนี้เพื่อนๆจ๋าอย่าชวนไปที่ไหนเด็ดขาดอย่าไปชวนเข้าวงเข้าวัดอะไรช่วงนี้นะเพราะว่าร้อนมากคือร้อนแสงแดดนะไม่ใช่ไม่ได้ทำบาป <laughs> โอเค เห็นไหมหลังจากนั้นนะครับตอนสุดท้ายจริงๆละก็จะใช้ลิปซึ่งนุชาใช้ของ Laneige ความจริงมันเป็น sleeping mask นะจะเป็น lip mask แต่นุชาทาตอนเช้าได้หมดเลยจะสามารถทำให้ปากของนุชาเนี่ยไม่ดำคล้ำ เสร็จเรียบร้อยอยู่บ้านหรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องสิวอยากจะกลบสิวในช่วงนั้นอ่ะก็เบาๆได้นะครับก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ทำเลเซอร์อยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจในการดูแลผิวในช่วงนี้อยู่นะครับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายนุชาเป็นกำลังใจให้นะเราสามารถดูแลผิวของเราเนี่ยให้กลับมาแข็งแรงขึ้นได้โดยการดูแลจากภายนอกภายในปรับความเครียดอะไรต่างๆเนี่ยให้สมดุลกันนะครับทำให้จิตใจของเราเนี่ยดูผ่องใสสงบก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นได้ทั้งภายนอกและภายในสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่เพราะว่าคลิปหน้ามีงานวิจัยนะครับเยอะแยะมากมายที่นุชาอยากจะมาพูดถึงนะครับแล้วก็เคล็ดลับการดูแลผิวของเราเนี่ยให้ผิวของเรากลับมาแข็งแรงขึ้นหายจากสิวนะครับแล้วก็มีผิวพรรณที่สดใสคือเห็นไหมนุชาไม่มีปัญหาเรื่องสิวแล้วแค่มีปัญหาเรื่องหลุมสิวแล้วก็หน้ามันเท่านั้นเองดังนั้นติดตามไว้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย